มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวเรื่องกุญแจนะครับกุญแจเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตประจำวันเรียบร้อยนะครับเหมือนกับคันนี้นะครับเป็น โตโยต้านะครับ อ่าเป็น Commuter ตัวใหม่ล่าสุดนะครับกุญแจเดิมๆเนี่ยครับเหมือนจะไม่มีอานุภาพอะไรมากนักนะครับแต่ฝังด้วยชิปนะครับลูกค้าบางคนไม่เข้าใจก็เลยจะอธิบายตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับกุญแจนะครับหัวยางแบบนี้มีชิปฝังอยู่ข้างในปั๊มดอกธรรมดาสตาร์ทไม่ติดนะครับเช็คเช่นคันนี้เหมือนกันนะครับลูกค้าทำกุญแจหายไปดอกหนึ่งนะครับแต่อยากได้กุญแจที่ฝังชิปสตาร์ทติดถ้าเกิดไปเจอนะครับช่างกุญแจที่ไม่มีความรู้หรือปั๊มให้แบบนี้ธรรมดาไปคุณก็สตาร์ทไม่ติดเพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการ process การทำงานของพวกนี้จะต้องมีการลงทะเบียนนะครับฝังชิปให้เรียบร้อยถึงจะสตาร์ทติดนะครับเหมือนคันนี้เราอธิบายลูกค้าเข้าใจแล้วเราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับมานะครับดอกเดิมนะครับอย่างนี้มาเข้ามา ประตูไขได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ใช้ manual นะครับเนี่ย เนี่ยต้องดึงออกก่อนนะครับเพราะว่าประตูนี้ก็ดึงมาอย่างนี้นะครับโอเค อ่าล็อกนะครับ กดล็อกปกติมาตัวนี้ตัวที่สำคัญสาระสำคัญคือตัว immobilizer นะครับ รถยุคใหม่ๆตั้งแต่ปี สองพันสิบ ขึ้นมาฝังชิปเกือบทุกคันนะครับอย่างคันนี้นะครับเสียบกุญแจเข้าไปมาดูที่หน้าปัด สังเกตเขาจะมีลูกกุญแจคล้องขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะรถมีชิปทุกคันนะครับซึ่งลูกค้าที่ใช้รถใช้ถนนอยู่นะสังเกตตัวนี้ให้ดีครับถ้ามีตัวนี้กุญแจธรรมดานะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับหรือมีดอกเดียวเริ่มเสี่ยงนะท่านต้องทำเก็บสำรองเพิ่มไว้นะครับมา เสียบเข้าไปเอาของเราเลยเสียบเข้าไปบิดปุ๊บไฟดับปั๊บนะครับลงโปรแกรมเรียบร้อย ไอ ที อาร์ ได้เลย เรียบร้อยนะครับถ้ารถลงทะเบียนก็จะสตาร์ทติดแบบนี้ถ้าไม่ลงทะเบียนสตาร์ทไม่ติดแน่นอนนะครับโอเคเป็นที่เรียบร้อยในการลงทะเบียนกุญแจรถ Commuter นะครับเป็นที่เรียบร้อยถ้าลูกค้าท่านใดประสบพบเจอ มีปัญหาดอกมีกุญแจดอกเดียวนะครับควรทำเก็บเพิ่มไว้ ถ้าหายหมดท่านจะจ่ายมากถึงสามเท่าของการนำเพิ่มนะครับตัวนี้คุณจะเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเตือนลูกค้าทุกท่านทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนรุ่นใหม่ๆพึงสังเกตกุญแจท่านได้ดีมีดอกเดียวทำเก็บเพิ่มไว้ซะท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่มีรถสปอร์ตยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะส่งมาให้ลูกพี่เขาหน่อย นี่เลยนี่พี่ครับอ่ะลอง test สตาร์ทดูหน่อยครับ ของจริงเขาสตาร์ทติดยังไง จะยืนยันจากพี่เขามาแบบคิดว่ากุญแจธรรมดานะครับ อ่า
อันนี้ดูตัวนี้ก่อนเอาดับแล้ว
อ่า อ่า อ่าดับแล้วสตาร์ทได้เลย เรียบร้อยสุดยอดมากเนี่ยยืนยันครับมีปัญหาแนะนำมาได้เลย
ครับผม
ขอบคุณครับ